เข้ามาอาศัย
How we get there. I think what we're seeing is that
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV คำถามประจำวันในวันนี้อาจจะกวนประสาทท่านผู้ชมเล็กน้อยนะฮะ แต่ว่าท่านผู้ชมก็ชอบคำถามสไตล์นี้ วันนี้ก็เลยถามว่า ประเทศไหนนั้นเป็นเผด็จการมากกว่ากันฮะ ประเทศไหนนั้นเป็นเผด็จการมากกว่ากันนะฮะ ไหนๆอยู่ในข่าวแล้ว เอาซิมบับเวฮะ หรือไม่ก็ประเทศไทยฮะนะฮะ กด SMS แล้วก็ส่งเข้ามาได้นะครับ จะได้เห็นมุมมองของท่านผู้ชมนะครับ ว่าประเทศไหนนั้นเป็นเผด็จการมากกว่ากัน V1 ซิมบับเว B2 ประเทศไทยนะครับ ก็ส่งเข้ามาได้นะครับ จะได้มุมมองที่แตกต่างนะฮะ ที่นี่ทาง Voice TV รายการ The Daily Dose พูดถึงเรื่องของ การเมืองไทยจริงๆแล้วในยุคของรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์สิ่งที่ท้าทายมากที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องของ การแก้ไขกฎหมาย การแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำไป แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของพลังงานนะครับ ซึ่งทางคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยนำโดยคุณอุเทนชาติพินโยเขาได้สรุป ถึงหลักการนะฮะซึ่งเป็นหลักความคิดอยู่เบื้องหลังการปรับโครงสร้างการใช้พลังงานในบ้านเรา ที่เกี่ยวข้องกับ NGV และ LPG ซึ่งผมได้มีโอกาสไปอ่านดูแล้วก็ มีเหตุมีผลเห็นด้วยแทบจะทั้งหมดเลยนะฮะ และถือว่าเป็นการปรับโครงสร้างพลังงานแบบที่จำเป็น แต่ในขณะเดียวกันต้องมีคำเตือนนิดหนึ่งว่ามันเป็นการปรับโครงสร้างพลังงาน ในช่วงเวลาที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกมันเริ่มแพงขึ้น นะเหตุผลหลักก็คือสถานการณ์ในตะวันออกกลางเกี่ยวข้องกับข้อพิพาททางการทหาร ระหว่างยุโรปสหรัฐอเมริกาและอิหร่าน นั้นเรื่องของ LPG และ NGV เป็นเรื่องที่ต้องปรับ แต่ว่าต้องทำโดยคำนึงถึง ปัจจัยลบนะจากนอกประเทศที่มีผลต่อ สินค้าในกลุ่ม commodity ทั้งหมดทุกประเภทรวมทั้ง LPG และ NGV ด้วย หลักการนี้นะฮะ จะ อธิบายให้ชัดเจนอีกครั้งก็คือก๊าซ LPG นั้นเนี่ย ประเทศต่างๆทั่วโลกเขาใช้เป็นก๊าซสำหรับหุงต้ม ดังนั้นไม่ควรที่จะมีการใช้ก๊าซ LPG หรือ Liquid Petroleum Gas เนี่ยในการขนส่งนะนี่คือหลักการขั้นพื้นฐาน เอาตามมาตรฐานโลก นะเพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดการ บิดเบือนกลไกตลาด บิดเบือนสภาพราคาต้นทุนที่แท้จริง มันจะถูกบิดพริ้วไป ซึ่ง จากนี้ไปเนี่ยโดย concept ที่พรรคเพื่อไทยพยายามที่จะชงออกมาให้รัฐบาลนั้นทำตาม ออกมาแล้วผู้ประกอบการแล้วก็ผู้บริโภคนั้นยอมรับก็คือก๊าซ LPG นั้นควรที่จะต้องใช้ในการใช้ในครัวเรือนสำหรับก๊าซหุงต้มเท่านั้นเหมือนกับประเทศอื่นๆ ทั่วโลก ขณะที่ก๊าซ NGV นั้นจะต้องมีการสะท้อนต้นทุนราคาด้วย โดยจะต้องแบ่งย่อยออกเป็น 2 ประเภท ตามลักษณะของการใช้คือ 1 เพื่อการขนส่ง 2. ใช้เพื่อการอุตสาหกรรม ซึ่งทั้งสองประเภทดังกล่าวนั้นจะต้องไม่ใช่ออกมาในระดับราคาเดียวกันนะขนส่งนะอุตสาหกรรมจะต้องออกมาคนละราคาเนื่องจากในประเภทของการใช้เพื่อการอุตสาหกรรมนั้นเป็นการใช้เพื่อการค้าอันนั้นไม่ต้องไปช่วยลดราคาให้กับเขาเพราะว่าเขาสามารถหากำไรได้ คราวนี้สำหรับก๊าซ NGV ที่ใช้เพื่อการขนส่งนั้นเนี่ย เพื่อไทยเขามองว่าแยกออกเป็น2ประเภทด้วยกันอีกนะฮะคือสำหรับใช้กับรถสาธารณะ และสำหรับใช้กับรถยนต์ส่วนบุคคล โดยในส่วนของรถยนต์ส่วนบุคคลเนี่ยอันนี้ไม่ต้องไปช่วยมากเท่าไหร่แต่ว่าในส่วนของรถยนต์สาธารณะนั้นรัฐบาลนั้นจะต้องสนับสนุนด้านราคาเพื่อเป็นการลดต้นทุนในการเดินทางให้กับประชาชนทั่วไปที่ไม่มีเงินสะสมมากพอที่จะไปซื้อรถซื้อมอเตอร์ไซค์ของตนเอง นะเพราะฉะนั้น ยุทธศาสตร์นี้ชัดเจนคือ 1 LPG นั้นให้ใช้เฉพาะในครัวเรือนหุงต้ม 2 NGV นั้นต้องแยกออกเป็น2ประเภทนะประเภทที่สำหรับ อุตสาหกรรมอันนี้ไม่ต้องไปช่วยประเภทที่สำหรับขนส่งส่วนหนึ่งสำหรับคนทั่วไปที่มีเงินซื้อรถซื้อมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องไปช่วยเขาแต่ว่าสาธารณะ ที่เคยไปชุมนุมในช่วงประมาณเดือนหนึ่งที่แล้วเนี่ยนะฮะอันนั้นต้องช่วยเขา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ชัดเจนว่า เพื่อไทยเนี่ยโดยหลักการเนี่ยเขาเข้าใจว่าโอเค NGV LPG เนี่ยต้องปรับโครงสร้างอย่างไรนะราคาของมิเตอร์ค่าโดยสารของรถยนต์สาธารณะนั้นจากเดิมเป็นเท่าไหร่ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้น่าจะมีการคิดต่อยอดออกมาโดยที่ผู้ประกอบการนั้นสามารถรับได้และในขณะเดียวกันนั้นผู้บริโภคนั้น รับได้ด้วย อย่าลืมนะฮะถ้าพูดถึงระบบขนส่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วยังใช้ดีเซลกันอยู่ถ้าพูดถึงขนส่งระหว่างจังหวัดที่ใช้รถบรรทุกนะฮะในกลุ่มนั้นก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งถ้ารัฐบาลเขาจะมีนโยบายในการอุ้มราคาน้ำมันดีเซล นะฮะพยุงไว้ให้ไม่ให้แพงจนเกินไปนั่นก็เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ในขณะที่ค่อยๆปล่อยให้ขึ้นไปแบบมีขั้นบันได สิ่งที่ผมพยายามที่จะบอกก็คือว่ายุทธศาสตร์ของเพื่อไทยเนี่ย ที่เขาชงออกมาเนี่ยนะฮะ มันมีเหตุมีผลอยู่แล้วชุดของคุณอุเทนชาติพินโยเนี่ยคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของเขาเนี่ย ชงออกมาทั้ง NGV LPG เนี่ยรวมไปถึงทั้งเบนซินและดีเซลด้วยเนี่ยมีเหตุมีผล มันก็แค่อยู่ที่วิธีการดำเนินการตามยุทธศาสตร์นี้ โดยกระทรวงพลังงานรัฐมนตรีคนใหม่นี่แหละ ว่าจะดำเนินตามยุทธศาสตร์ออกมาแล้ว ผลเนี่ยออกมาในช่วงจังหวะทางการเมือง ที่ตอบสนองความต้องการ สำหรับผู้ประกอบการผู้บริโภคนะฮะและฝ่ายการเมืองต่างๆหรือเปล่า มันเป็นจังหวะ นะของการปรับขึ้นราคาของสินค้าต่างๆเหล่านี้ที่ได้พูดถึง มันเป็นจังหวะที่อาจจะต้องมีการปรับลง ราคาสินค้าต่างๆที่ผมได้พูดมาทั้งหมดนี้ มันเป็นจังหวะของการดำเนินนโยบายโดยที่หลักการผมคิดว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ฝ่ายไหนตอนนี้เนี่ยคุณเห็นด้วยทั้งนั้นนั่นแหละหลักการที่พูดมาเมื่อกี้นี้ไม่มีใครไม่เห็นด้วยละแต่ว่า อยู่ที่จังหวะของการดำเนินนโยบายของรัฐมนตรีพลังงานคนใหม่ว่าจะทำอย่างไร ที่จะดำเนินนโยบายเสร็จแล้วถึงเวลา ทุกคนนั้น ไม่ออกมาเคลื่อนไหวคัดค้าน อันนั้นเป็นโจทย์ที่ยากกว่า และหวังว่ารัฐมนตรีพลังงานคนใหม่นั้นจะมีฝีมือในการดำเนินตามนโยบายที่พรรคเพื่อไทยนั้นชงขึ้นมาแต่ในขณะเดียวกัน ก็ยังสามารถเอาใจทุกๆฝ่ายได้พร้อมกันหมด กระทรวงพลังงานในรอบนี้ถือว่าเป็นกระทรวงที่ ยากมากที่จะบริหารและสำเร็จ นะเป็นหนึ่งในกระทรวงที่พิสูจน์ฝีมือในการบริหารของคนที่มาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรี และหวังว่าจะทำสำเร็จเพราะว่านี่เป็นโจทย์ใหญ่ในปีนี้ ในช่วงเวลาที่ สถานการณ์ความไม่ค่อยมั่นคงในการเมืองระหว่างประเทศมันค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นในตะวันออกกลางระหว่างสหรัฐอเมริกา และอิหร่าน พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมายังมีอีกหลายประเด็นนะครับในรายการ The Daily Dose รวมถึงเรื่องของการเมืองในต่างประเทศและในประเทศด้วยช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย รอยไทย ทันใจ อร่อยจริง
คุณนลินีทวีสินก็เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีความเชี่ยวชาญก็เกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศนะครับเคยเป็นผู้แทนการค้าไทย ปัญหาที่เกิดขึ้นในกรณีของรายชื่อที่มีชื่อว่า Specially Designated Person ของรัฐบาลสหรัฐนั้นเป็นปัญหาที่ในที่สุดแล้วเนี่ย ก็เริ่มคลี่คลายลงชัดเจนว่ารัฐบาลของไทยนั้นจะไม่ทำตามแรงกดดันจากภายนอก แต่ในประเด็นนี้เนี่ยที่เป็นข้อสงสัยของผมคือถ้าผมดูการเคลื่อนไหวจากองค์กรระหว่างประเทศหลายๆองค์กรเนี่ยในประเด็นอื่นๆก่อนหน้านี้ถ้าคุณไปเริ่มดูตั้งแต่สหประชาชาตินะผู้แทนของสหประชาชาติ Special Rapporteur เนี่ยนะฮะ แฟรงค์ ลารูเนี่ย ก็เคยออกมาเคลื่อนไหวกดดันให้ประเทศไทยทำบางสิ่งบางอย่าง ในขณะเดียวกันสหภาพยุโรปก็เคยออกมาเคลื่อนไหวกดดันให้ไทยทำบางสิ่งบางอย่าง เสร็จแล้วหลังจากนั้นไม่นานนะฮะ โฆษกกระทรวงต่างประเทศสหรัฐก็ออกมาเคลื่อนไหวกดดันให้ไทยทำบางสิ่งบางอย่าง และนั่นก็คือการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 Amnesty International องค์กรนิรโทษกรรมสากลก็เคยออกมาเคลื่อนไหวกดดันให้ประเทศไทยนั้นทำบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างนั้นก็คือการแก้กฎหมายที่มีอยู่ที่เป็นกฎหมายที่ริดรอนสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน ซึ่งเป็นกฎหมายที่ละเมิด สิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนเอาตามมาตรฐานสากล เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นสำหรับฝ่ายค้านที่เคลื่อนไหว และสื่อที่เลือกที่จะเล่นประเด็นคุณนลินีทวีสินเนี่ย อิชชูหลักๆก็คือว่า กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยในประเทศมาเลือกที่จะ เดินตามคำแนะนำ ของสหรัฐ ในเฉพาะเรื่อง นะเดินตามคำแนะนำของสหรัฐ ในกรณีของคุณนลินีทวีสินก็คือถ้าอยู่ใน blacklist อันนี้ก็ไม่ต้องให้คุณนลินีนั้นไปดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ แต่ในขณะเดียวกันถ้าสหรัฐอเมริกานั้นแนะนำเรื่องของมาตรา 112 ว่าควรจะแก้ อันนี้ไม่ต้องไปเอาตามเขา เพราะว่าเขาไม่เข้าใจสังคมไทย แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณไปดูแรงกดดันจากนานาองค์กรระหว่างประเทศอย่างเช่น UN EU เนี่ย นะรวมไปถึง AI เนี่ย ก็ชัดเจนว่านี่คือข้อเสนอขององค์กรระหว่างประเทศหลายองค์กรกว่าที่จะมาเป็นคำแนะนำของสหรัฐอเมริกา ในที่สุดแล้วมันมีการเลือกปฏิบัติกับคำแนะนำขององค์กรระหว่างประเทศ หรือการเลือกปฏิบัติกับคำแนะนำของประเทศที่เป็นมหาอำนาจ คำแนะนำไหนเข้าทางคุณคุณก็จะเลือกคำแนะนำนั้น คำแนะนำไหนไม่เข้าทางคุณ คุณก็จะไม่เลือกคำแนะนำนั้น ซึ่งในกรณีของคุณนลินีไปไปมาเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ฝ่ายค้านชอบมาก แล้วก็เลือกที่จะเอาคำแนะนำของสหรัฐอเมริกามาเป็น ที่ตั้งของความชอบธรรมในการเคลื่อนไหวเพื่อไม่ให้คุณนลินีนั้นเป็นรัฐมนตรี แต่ในขณะเดียวกันถ้าไปพูดถึงมาตรา 112 ที่เป็นคำแนะนำของสหรัฐนะฮะว่าควรแก้ไข ซึ่งเป็นคำแนะนำที่สอดคล้องกับคำแนะนำของ EU AI และ องค์กรอื่นๆอย่างเช่น Asian Human Rights Commission อย่างเช่นสหประชาชาติด้วยเนี่ย อันนั้นเป็นคำแนะนำที่ไม่ได้เข้าทางสิ่งที่ฝ่ายค้านนั้นต้องการ ก็เลยไม่ได้เลือกที่จะทำตามคำแนะนำนั้น ในที่สุดแล้วเนี่ยผมมองว่า องค์กรระหว่างประเทศและต่างชาติเนี่ยก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองของ ฝ่ายการเมืองในเมืองไทย เรื่องไหนที่ชอบก็ทำตามเขาเรื่องไหนที่ไม่ชอบก็ไม่ทำตามเขา มันกลายเป็นอย่างนั้นมากกว่า ถึงเวลาของช่วง Global Voices ครับ ตอนนี้ประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ปลุกกระแสต่อต้านคนรวยนะผมไม่ใช้ คำพูดที่รุนแรงเกินไปเพราะว่าในการแถลงการต่อรัฐสภา ประจำปีของประธานาธิบดีสหรัฐหรือ State of the Union Address เนี่ยบารักโอบามาก็ใช้วิธีที่จะพูดถึงความพยายามที่จะสร้างความเท่าเทียมกันในสังคมมากยิ่งขึ้น โดยที่มีนโยบายเศรษฐกิจที่สะท้อนระบอบเศรษฐกิจทุนนิยม ที่มีความเป็นธรรม คนนี้มีความเป็นธรรมในศัพท์ภาษาไทยก็โอเคใช้คำว่าธรรม ในของสหรัฐอเมริกาเขาอาจจะใช้คำว่า fair ที่แปลว่ายุติธรรม แต่ว่า ถ้าแปลเป็นสำนวนไทยๆก็คือเป็นธรรมนะฮะ ที่เป็นธรรมสำหรับคนยากคนจน ลดช่องว่างที่มีอยู่ระหว่างคนที่มีรายได้สูงกับคนที่มีรายได้ต่ำนี่เป็นสิ่งที่โอบามาพูดนะเพื่อให้คนนั้นคิดถึงตัวแทนของพรรครีพับลิกันหรืออย่างน้อยคนที่หลายคนเชื่อว่าจะเป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเดือนพฤศจิกายน ที่จะมีขึ้นปีนี้ โอบามานั้นเริ่มที่จะค่อยๆใช้ประเด็นของ การที่คนจนนั้นนะควรที่จะ ได้รับสิทธิพิเศษ ในการได้ส่วนแบ่งจากภาษีของคนร่ำรวย นะพยายามที่เสนอ agenda แบบนี้เข้ามาใน State of the Union Address แล้วก็เข้ามาใน สื่อโฆษณาที่เริ่ม ออกมาเผยแพร่ในช่วงนี้ จุดประสงค์คือต้องการลดความชอบธรรมของแคนดิเดตประธานาธิบดีของพรรค Republican มิตต์ รอมนีย์ ซึ่งมิตต์ รอมนีย์บังเอิญก็ร่ำรวยเหลือเกินนะฮะ มีเงินเก็บมากถึง 200 บางคนบอกว่า 300 ล้านเหรียญสหรัฐแล้ว นะฮะเพิ่งรายงานภาษีออกมาประจำปี 2011 นะฮะ2010 2011 อาจจะจ่ายภาษีถึง 6 ล้านเหรียญ มีรายได้ในช่วง 2 ปีนั้นเนี่ยปาเข้าไป 45 ล้านเหรียญ สำหรับคนที่ไม่ต้องทำงานเลยด้วยซ้ำไปเป็นเพียงดอกผลจากเงินสะสมที่เก็บไว้มานาน นะนี่คือฐานะที่ร่ำรวยของมิตต์ รอมนีย์ซึ่งกลายมาเป็นปัญหาสำหรับ มิตต์ รอมนีย์เอง แล้วก็กลายมาเป็นสิ่งที่ ทำให้มีโฆษณาแบบนี้เพื่อล้อเลียนมิตต์ รอมนีย์ ลองฟังนิดหนึ่งนะฮะนี่เป็นโฆษณา Rich Kids for Romney นะฮะ ซึ่งได้ ฝ่ายของไม่รู้ว่าเดโมแครตหรือ Republican คนไหนเนี่ยไปทำโฆษณานี้ขึ้นมา แล้วก็ไปสัมภาษณ์เด็กที่มีเงินหรืออย่างน้อยนี่คือเป็นดารานักแสดงเด็กที่ทำตัวเป็นเหมือน ร่ำรวยมีเงิน แล้วก็บอกว่า I am for Mitt Romney นะครับ Rich Kids for Romney นี่เป็นโฆษณาใหม่ที่ล้อเลียน Mitt Romney
Creative destruction. I fired my nanny twice. Newt Gingrich is rich, but not Mitt Romney rich. Paid for by us, rich kids for Romney.
ก็ล้อเลียน ว่าเฉพาะคนที่เป็นลูกคนร่ำ
I'm rich.
คนรวยถึงจะสนับสนุน
I have more money in my pocket than you can make in a year.
คนอย่างมิตรรอมนีย์ให้เป็นประธานาธิบดีคราวนี้การจุดกระแสนี้เนี่ยมันอาจจะมีผลในช่วงที่คนอเมริกัน
I'm really rich. Do we really want a president
ประมาณ 9% นั้นไม่มี งานทำนะฮะ
who isn't rich? My father
มีกระแสต่อ ต้าน Wall Street
owns over 6,000 parking lots.
แต่ใน ที่สุดนี่คือเกมการเมืองนะนี่คือเกมการเมืองของพรรคเดโมแครต
Romney down his mansion,
เหมือนเดิม
and in the same spot built another mansion.
และผม กล้าพูดได้ว่านี่เป็นเกมการเมืองของพรรคเดโมแครตของทั้งสองประเทศ
That's awesome. For the economy to thrive,
คือพรรค เดโมแครตของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะภายใต้ การนำของบารักโอบามานั้น
some people have to suffer.
อาจจะดีกว่าแต่ไม่ดีไปกว่า
Creative destruction.
พรรคเดโมแครต
I fired my nanny twice.
ของประเทศไทยภายใต้การนำของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมากสัก
Newt Gingrich is rich,
เท่าไหร่ คือ
but not Mitt Romney rich.
ยุทธการโดยรวมในการสร้างความเกลียดชังกับคนที่มีฐานะดีเนี่ยนะฮะ และในการยิ่งเพิ่มช่องว่างระหว่างคนจนและคนรวยช่องว่างในความเกลียดชังและในความอิจฉาริษยาเนี่ยมันเป็นยุทธการของพรรคเดโมแครต และเป็นยุทธการของพรรคเดโมแครตทั้งสองประเทศ โดยที่อเมริกานั้นยิ่งกว่า น่าลองคิดดูนะฮะทำไมยุทธศาสตร์ของทั้งสองพรรคที่มีชื่อเหมือนกันในสหรัฐและในเมืองไทยเนี่ยคล้ายๆกัน พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมา Daily Quote ของอดีตรัฐมนตรีคลัง งานของผู้สื่อข่าวในยุคนี้คือต้องมานั่งติดตาม ว่าอดีตรัฐมนตรีแต่ละท่านนั้นจะเขียนอะไรใน Facebook บ้างนะครับสำหรับอดีตรัฐมนตรีคลังคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลนั้นก็เขียนใน Facebook วิพากษ์วิจารณ์ถึงการ Window Dressing ของรัฐบาลนี้ คุณธีรชัยบอกว่าตามหลักบัญชีสากลหนี้สาธารณะนั้นจะยังไม่ลดลง แต่เว้นแค่การขายหุ้นดังกล่าวนั้นเป็นการขายหุ้นออกไปให้แก่บุคคลที่3ที่ไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลอย่างแท้จริง ที่พูดถึงก็คือในกรณีของปตท.แล้วก็การบินไทยนะซึ่งมีแนวคิดว่าจะให้กองทุนวายุภักษ์เข้าไปถือหุ้นแทนกระทรวงการคลังเพิ่มอีกสัก 2 หรือ 3% ภาษานักบัญชีเขาเรียกวิธีการเช่นนี้ว่าการตกแต่งบัญชีครับภาษาอังกฤษเรียกว่า window dressing คือการทำให้หน้าต่างที่แสดงสินค้าดูสวยหรู แต่เป็นการบังหน้าปัญหาที่เละเทะที่ซ่อนอยู่ภายในร้าน คุณธีรชัยอดีตรัฐมนตรีคลังนะครับเป็นรัฐมนตรี 6 เดือน ตอนนี้มีบทบาทที่ เปิดโปง พูดง่ายๆเลยนะฮะความพยายามของรัฐบาลใน การที่จะไปแก้อัตราส่วนหนี้สาธารณะที่มีเมื่อเปรียบเทียบต่อ GDP ด้วยวิธีการที่คุณธีรชัยเขาเรียกว่า window dressing สิ่งที่คุณธีรชัยเขียนเนี่ยใน Facebook แต่ละครั้งเนี่ยมีน้ำหนักมากเพราะว่าทางฝ่ายค้านสามารถหยิบไปใช้ เป็นหลักฐานในการสู้คดีพูดง่ายๆและคดีนี้ก็คือคดีที่จะ ทำให้ศาลรัฐธรรมนูญในที่สุดนั้นวินิจฉัยว่าพรก.ที่รัฐบาลนั้นเร่งออกมาเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินเกี่ยวกับการที่จะโอนการชำระภาระหนี้สินดอกเบี้ยของหนี้ของกองทุนฟื้นฟูไปอยู่ที่ธนาคารประเทศไทยเนี่ย ให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นตีตก ให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นทำให้พรกพวกนี้เป็นโมฆะ ซึ่งจะทำให้รัฐบาลนั้นหน้าแตก อาจจะไม่ถึงขั้นทำให้รัฐบาลนั้นจะต้อง พ้นไปจาก วาระที่มีอยู่แต่ว่าอย่างน้อยก็ทำให้รัฐบาลนั้นเสียหน้า สิ่งที่คุณธีรชัยพูดเนี่ยมันน่ากลัวเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเขาเขียนเนี่ยเขาเขียนด้วยเนื้อหาที่มีหลักมีการ ถึงแม้ว่าอาจจะมาด้วยความแค้นทางการเมือง แต่ว่าเอาเรื่องความแค้นทางการเมืองออกไป ถามว่าสื่อส่วนใหญ่ให้น้ำหนักกับสิ่งที่คุณธีรชัยเขียนหรือไม่ ก็ให้นะฮะเพราะว่านี่ก็เป็นถึงอดีตรองผู้ว่าธนาคารในประเทศไทยแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็ให้ข้อมูลส่วนใหญ่ก็จริงทั้งนั้น แต่ว่าประเด็นก็คือว่า จะมีการรายงานข้อมูลที่คุณธีรชัยเขียนอย่างต่อเนื่องขนาดไหนในสื่อ ถ้าต่อเนื่องไปเรื่อยก็เป็นภัยคุกคามต่อรัฐบาลเหมือนกัน Daily Pick ในวันนี้ให้ดูจีนนิดหนึ่งเพราะว่าจีนตอนนี้เดินสายไปทั่วโลกนี่เป็นภาพของนายกรัฐมนตรีเวนเจียเป่าพบกับผู้นำของ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะฮะ ซึ่งตอนนี้ยุทธศาสตร์ของจีนน่าสนใจเพราะว่าเขาไปทำข้อตกลงในการซื้อน้ำมันจาก ประมาณ 7 หรือ 8 ประเทศในตะวันออกกลางด้วยกันอิหร่านก็เป็นหนึ่งในนั้น จีนไม่ได้หยุดนำเข้าน้ำมันจากอิหร่านเหมือนกับที่ยุโรปและสหรัฐอเมริกาจะทำ ในขณะเดียวกันทำข้อตกลงเพิ่มเติมกับหลายๆประเทศอย่างเช่น ซาอุดิอาระเบีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ กาตาร์ น่าสนใจฮะว่าจีนนั้นพยายามหาพลังงานมาใช้เพิ่มเติม เพื่อที่จะผลักดันการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจได้อย่างต่อเนื่อง ก้าวข้ามยุค แยงกี้ เดี๋ยวรอดูฮะว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในคืนวันหน้านะครับอย่าลืมติดตามรายการ World Update หลังจากนี้สำหรับข่าวคราวในต่างประเทศ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ